ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนะครับ โดยมีผมอาทิตย์สว่างเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ตัวบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยนะครับในวันสุดท้ายของเดือนตุลาคมนะต้องบอกว่า อยู่ในโหมดของการพักตัวนะดัชนีเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับก่อนที่จะปิดในแดนลบนะฮะ 5.15 จุดนะครับปิดที่ 1,310 จุด มูลค่าการซื้อขาย ถือว่ายังอยู่ในโซนเบาบางนะ 32,000 ล้านบาท มีหุ้นปรับลงทั้งสิ้นเนี่ย219 บริษัท และหุ้นที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมี 222 บริษัท นะ ภาพของการลงทุนในวันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เป็น ลักษณะของการระมัดระวังการซื้อขายซึ่งเป็นปกตินะครับที่ในช่วงของวันศุกร์นะครับนักลงทุนเนี่ยนะครับจะชะลอการซื้อขายนะเพื่อลดความเสี่ยงในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่มูลค่าการซื้อขายโดยรวมเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับก็ ส่งผลให้ตัว SET Index เนี่ยนะครับ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ตัว sector ที่ปรับลงกดดัชนีวันนี้หลักๆยังเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็คือตัว Delta KCE นะฮะแล้วก็อีกหลายๆตัวในกลุ่มเนี่ยปรับตัวลดลงในแดนลบนะครับกลุ่มปิโตรเคมีนะ IVL วันนี้ก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่านักวิเคราะห์เริ่มทำการ preview งบไตรมาสที่3นะครับ แนวโน้มไม่ดีนะครับ IVL นะครับน่าจะยังคงเป็นภาพของการขาดทุนนะครับซึ่งก็มีการขาดทุนเนี่ยสูงขึ้นนะครับจากไตรมาสที่2นะครับกลุ่มวัสดุก่อสร้างก็จะเป็นตัวปูนซีเมนต์นะที่เป็นตัวหลักๆที่ปรับลงกดดัชนีแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับค้าปลีกวัสดุก่อสร้างก็จะมีตัว Global Do Home นะครับส่วน sector ที่ปรับขึ้นพยุงดัชนีในวันนี้เนี่ยนะครับก็จะได้กลุ่มท่องเที่ยวนะมี MINT CENTEL การบินไทย AAV เนี่ยปรับขึ้น outperform ตลาดอีกกลุ่มหนึ่งที่ ปรับขึ้นไม่ได้เยอะนะแต่ก็พอช่วยประคองดัชนีได้ก็คือกลุ่มธนาคารก็จะมี KBank กับ SCB นะครับทีนี้มาดูรายละเอียดในแต่ละตัวกันบ้างนะครับ ตัวที่มีการปรับตัวเคลื่อนไหว โดดเด่นนะครับเอาฝั่งลงก่อนแล้วกันนะฝั่งลงก็จะมีปูนซีเมนต์นะปูนซีเมนต์วันนี้เนี่ยปรับตัวลงไป 3.77% นะครับเมื่อวานนี้มี analyst meeting นะครับแล้วก็ทางนักวิเคราะห์ของเราก็ได้ออกบทวิเคราะห์ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับมีมุมมองที่ ค่อนไปในทางลบนะครับกับแนวโน้มผลประกอบการในช่วงไตรมาสที่4นะครับในระยะสั้นเนี่ยมันก็ยังมีความเสี่ยงนะจากการแข่งขันในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีที่อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับทางปูนซีเมนต์เองก็ไกด์นะครับในเรื่องของการ run หรือว่าการผลิตของโรงงานปิโตรเคมีลองซอนในเวียดนามนะจากเดิมเนี่ยนะครับเราก็ นะครับมองว่าปูนซีเมนต์เนี่ยเปิดดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยก็น่าจะทำการ run เต็มที่ก็คือ 90% ถึง 100 เลยนะครับ แต่เท่าที่พูดคุยเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือทางปูนซีเมนต์เขาก็ค่อนข้าง conservative ในการ run นะครับถ้าช่วงไหนที่ spread ปิโตรเคมีมันดีๆเขาก็ยินดีที่จะทำการผลิตแบบเต็มที่เลยนะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ spread มันไม่เอื้อเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะ ลดการ run หรือว่าทำการผลิตเนี่ยในระดับต่ำอาจจะอยู่ที่ระดับ 60-70% อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นโทนนี้ก็อาจจะทำให้ปริมาณขายของปูนซีเมนต์ในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยมันอาจจะต่ำกว่าเป้าที่เราเคยประเมินเอาไว้ประเด็นนี้เรามองว่ามันเป็น downside ต่อคาดการณ์กำไรสุทธิในไตรมาสที่4นะครับมันก็เลยกดดันนะครับให้ราคาหุ้นปูนวันนี้นะครับปรับตัวลงนะครับเกือบ 4% นะครับ ถัดมานะฮะเดลต้านะครับเดลต้านะครับปรับตัวลงไป 1.36% นะครับอันนี้ก็ต้องถือว่าปรับตัวลดลงน้อยกว่าที่ตลาดกังวลนะครับเพราะในสถิติอดีตเนี่ยนะครับเวลาที่เดลต้าติด cash balance เนี่ยหุ้นมักจะปรับตัวลดลงเฉลี่ยนะครับประมาณเกือบ 10% นะครับใน 11 ครั้งที่ผ่านมานะครับสาเหตุหนึ่งที่วันนี้เดลต้าไม่ได้ลงแรงเนี่ยเป็นเพราะว่า ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นแค่การขยาย นะครับขยายเวลาให้เดลต้าซื้อขายด้วยบัญชี cash balance เนี่ยออกไปเฉยๆนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นเป็นระดับ2หรือระดับ3นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนักทุนที่ลงทุนในหุ้นเดลต้าก็ยังเป็นกลุ่มเดิมที่เขามีศักยภาพพอที่จะซื้อขายในบัญชี cash balance ได้ นะครับมันจะต่างกันนะครับในช่วงที่ซื้อขายในบัญชีปกติถ้าติด cash เนี่ยโอ้โหอันนี้จะลงแรงเลยเพราะว่ามันจะมีนักทุนบางกลุ่มที่เขาไม่มีศักยภาพในการซื้อขายผ่านบัญชี cash balance เนี่ยนะครับเขาจะขายออกมาถูกไหมฮะแต่อันเนี้ยมันอยู่ใน cash balance อยู่แล้วแค่เขาขยายระยะเวลาให้คุณซื้อขายด้วยบัญชี cash เนี่ยออกไปอีก20วันเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น pressure ต่างๆเนี่ยมันเลยดูไม่ได้หนักมากนะครับแต่ด้วยข่าวตรงนี้มันก็ทำให้หุ้นเดลต้าเนี่ยลงนะครับ 1.36% แล้วก็เป็นหนึ่งใน key หลักที่กดดันเซ็ตในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับทีนี้มาดูในฝั่งบวกบ้างนะ ฝั่งบวกที่ปรับตัวขึ้นเด่นก็จะมีกลุ่มท่องเที่ยวนะกลุ่มท่องเที่ยวนี่ขึ้นยกกลุ่มเลยนะ มินเนี่ยบวกมา 1.77% CENTEL บวก 1.57% บางกอกแอร์เวย์บวก 1.56% AAV บวก 1.67% นะครับโอเคแหละยอมรับนะครับว่าในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายๆปีแบบนี้มันเป็นช่วง High Season นะครับธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยก็คึกคักนะครับ ผมว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันได้ แรงบวกนะจากการที่วันนี้เนี่ยนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยมีการแถลงภาวะเศรษฐกิจเดือนกันยายนแล้วก็มีการเปิดเผยถึงผลสำรวจ แนวโน้มของอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่4เนี่ยปรากฏว่าธุรกิจที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยมองว่ามันมีแนวโน้มที่สดใสมีแนวโน้มที่คึกคักมากในไตรมาส4เนี่ยคือกลุ่มท่องเที่ยวนะครับเขาดูจากอะไรเขาดูจาก การ search หาข้อมูลของนักเที่ยวต่างชาติใน Google นะครับหรือที่เรียกว่า Google Trend เนี่ยโหมันมีการเร่งตัวขึ้นนะครับในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาอีกอันนึงก็คือยอดจองยอด book นะครับพวกตั๋วเครื่องบินเนี่ยนะครับซึ่งมันสะท้อนไปที่ seat capacity เนี่ยนะครับของสายการบินต่างๆเนี่ยโอ้โหมันก็ปรับขึ้นมันเร่งขึ้นอีกเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวาเนี่ยผมเร่งขึ้นเร่งขึ้นนะครับอันนี้มันก็เป็นภาพที่ตอบได้นะครับว่า หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะได้อานิสงส์เชิงบวกกันแทบจะทุก ตัวนะครับในช่วงนี้นะครับมาดูอีกอันนึงก็คือตัว TU นะฮะหรือว่าไทยยูเนียนนะไทยยูเนียนวันนี้บวกขึ้นมา 3.15% ผมมองว่านักลงทุนเนี่ยเข้ามาดักเก็งกำไรนะเพราะว่าเดี๋ยว TU เนี่ยจะประกาศงบ ไตรมาสที่3ออกมาในวันจันทร์นี้ นะครับซึ่ง ทุกคนเนี่ย มีมุมมองที่เป็นบวกเพราะบริษัทลูกของ TU ที่ TU ถือหุ้นอยู่2ตัวนะครับคือ ITC กับ TFM เนี่ยประกาศงบออกมาแล้วแบบดีแล้วก็ดีเกินกว่าที่ตลาดคาดทั้ง2ตัวเลยนะฮะโดยเฉพาะ TFM วันนี้ออกมาเนี่ยกำไรทำสถิติสูงสุดเป็นประการเลยส่วน ITC ที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับประเด็นตรงนี้นะครับถ้าลูกดีแล้วเนี่ยนะแม่ก็คงจะดีตามนะครับนักลงทุนก็มองภาพแบบนั้นวันนี้ก็เลยเข้ามาเก็งกำไรตัว TU เลยทำให้ราคาหุ้นเนี่ยบวกขึ้นมาได้ถึง 3% นะครับ WHAUP นะฮะ WHAUP ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ปรับตัวขึ้นดีวันนี้เมื่อเช้าทางนักวิเคราะห์ของเรานะทางพี่เคงออกบทวิเคราะห์รายงานคาดการกำไรสุทธิไตรมาส3เนี่ยนะครับน่าจะเห็นกำไรอยู่ที่410 ล้านบาทนะเพิ่มขึ้น 39% year on year และ 76% Q on Q ถามว่าโอ้โหกำไรมันโตดีมาจากไหนนะครับโตดีมาจากยอดขายน้ำฮะ ธุรกิจ Data Center นะครับพวก Hyperscale ต่างๆที่เข้ามาลงทุนเนี่ยเริ่ม รันในอุตสาหกรรมของเขาแล้วเพราะฉะนั้นมันมีความต้องการน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นมหาศาลนะครับยอดขายน้ำตรงนี้มันเกินโควต้านะครับก็เลยทำให้ทาง WHAUP เนี่ยได้ค่าธรรมเนียมตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนัยสำคัญขนาดไหนนะครับอย่างเช่นปีที่แล้วเนี่ยมีรายได้จากส่วนนี้แค่47ล้านบาทหรือในไตรมาสที่2มีรายได้จากส่วนนี้86ล้านบาทแต่ไตรมาสนี้อยู่ดีๆมันกระโดดขึ้นมาเป็น250ล้านบาทเลยฮะ นะครับอันนี้คือคีย์สำคัญเลยที่ทำให้ตัว WHA WHAUP นะฮะ WHAUP ปรับตัวสูงขึ้นในวันนี้นะครับปิดท้ายกันที่ตัว STECON เนี่ยบวกขึ้นมา 3.14% นะครับก็ มองว่านักลงทุนคงเข้ามาเก็งกำไรแหละนะครับสเตคอนก็เป็นอีกหนึ่งหลักทรัพย์นะที่ถูกมองว่าเป็น 1 ใน 3 ตัวเต็งนะครับที่คาดว่าจะปรับเข้าคำนวณในดัชนีเซ็ตร้อยรอบใหม่นะซึ่งดัชนีเซ็ตร้อยรอบนี้เนี่ยทางตลาดเนี่ยเขาจะมีการประกาศรายชื่อในช่วงกลางเดือนธันวาคมก่อนที่จะมีผลบังคับในช่วงของวันที่ 1 มกราคมเรื่อยไปนะจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนของปีหน้านั่นเองนะครับทั้งหมดนี้คือเก่งหลังเกมนะครับสรุปประเด็นเซ็ตประจำวันที่ 31 ตุลาคมขอบพระคุณทุกท่านให้การติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ